ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่า อย่ากลัวอนาคต ทุกโอกาสหากมุ่งมั่นสำคัญมาก จุดเริ่มต้นทุกโอกาสมีความหมาย อย่าได้กลัวว่าชีวิตจะเปลี่ยนไป หากตั้งใจต้องไปไกลมากกว่าเดิม สรรพสิ่งสรรพรูปสรรพนาม ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างล้วนต้องมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครที่จะสามารถยืนอยู่จุดจุดเดิมได้ตลอดไปหรอก มีขึ้นได้ก็ต้องมีลงได้ มีเกิดได้ก็ต้องมีดับได้เป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นแล้ว จงอย่าได้กลัวอนาคต ในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ซึ่งจะร้ายหรือดีไม่มีใครรู้ แต่จงมั่นใจเถอะว่า มันจะเป็นไปตามธรรมดาที่มันสมควรที่จะเป็นอยู่แล้ว ไม่มีใครหรอกที่จะสามารถจู่ๆจะมายื่นอะไรให้กับเราฟรีๆ โดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยได้ เพราะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราเกิดกับเรานั้น มันมีเหตุปัจจัยแห่งกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ คำว่าบังเอิญไม่มีบนโลก จงอย่ากลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และจงอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า เพราะชีวิตเราอาจจะก้าวไปได้ไกลกว่าปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้อยู่ จงมองโลกในแง่ดี เพราะว่าชีวิตจะดำเนินไปตามธรรมดาที่มันสมควรที่จะเป็น ไม่มีไม่เห็นจะมีอะไรที่จะต้องหวาดกลัวเลย ขอเพียงเราทำหน้าที่ในปัจจุบันของเราให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ สำหรับชีวิตเราที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเราในในอนาคตได้ อย่ากลัวว่ามันจะดีหรือไม่ หากเรายังไม่ได้เลือกลงมือทำเลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ถ้าเราคิดใคร่ครวญไตร่ตรองดีแล้ว เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครแล้ว ก็จงรีบลงมือทำเลย เพราะสายน้ำไม่คอยท่า กาลเวลาไม่คอยใคร โอกาสที่จะดีไม่ใช่ว่าจะมีมาหาเข้ามาหาเราบ่อยๆนัก จงอย่าประมาท อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ใจต้องสู้ ชีวิตเราจะต้องอยู่อย่างมีจุดหมาย ไม่ใช่เกิดมาเพียงแค่รอวันตาย อนาคตรุ่งโรจน์ได้ด้วยมือเรา เรื่องเก่าๆก็เอาอย่าได้เอามาคิด ทำให้จิตเราสับสนจนหมองเศร้า จงดึงจิตของเราให้ไว้อย่าอย่ามัวเมา ให้มั่นคงเหมือนดังเก่าถ้ามั่นใจ เริ่มต้นใหม่ในวันนี้ให้ดีก่อน อย่าใจอ่อนทุกปัญหาก็ผ่านได้ ก้าวต่อไปต่อจากนี้อยู่ที่ใจ ก็อาจจะก้าวไปได้ไกลมากกว่าเดิม คงไม่เกินความสามารถหากยังสู้ เดินหน้าสู่ยังจุดหมายได้สร้างเสริม พลังใจไม่ย่อท้อยังคงเดิม แถมจะเพิ่มจนเกินร้อยไม่คอยใคร เราอาจก้าวไปได้ไกลไร้ลิมิต ถ้าไม่ติดกายสังขารก็ผ่านได้ อนิจจังเพียงไม่นานก็ต้องตาย จงอย่ากลัวเริ่มต้นใหม่ไม่สายเกิน หนทางเดินไม่ได้ปูด้วยกลีบกุหลาบ ฉวยโอกาสสร้างหนทางอย่าห่างเหิน เดินหน้าสู้รู้คุณค่ากล้าเผชิญ ไม่ทำเกินแค่พอไหวด้วยใจศรัทธา วันเวลาไม่คอยท่าอย่าหลงผิด เพราะอดีตไม่อาจย้อนต้องรู้คุณค่า ปัจจุบันจงมุ่งมั่นยังศรัทธา จะก้าวไปได้ไกลกว่าดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร